ถูกใจ ไลค์เลย
พ่อ แม่เลือดไหลหัวแตก อ่านไม่ออก พูดมา
อะไรมา ไปโดนอะไรมา
ไม่รู้ แต่หัวน้องแม่ไหล แต่ตรงน้องแม่หัวแตก
อะไรวะ งง
หนูเห็นตรงน้องแม่เลือดไหล
อะไรน้อง
ก็อีปิไง
ทะลึ่ง
ไหลจริงๆ นะพ่อ หนูไม่ได้พูดจริง แม่ลงไปกินข้าว หนูคุยกับพ่อก่อน แม่จะตายไหมพ่อ
ไปทำอะไรมาเลือดไหล
เลือดไหลแล้วแม่ก็ใส่แพมเพิร์ส หนูไม่รู้ว่าแม่ไปโดนอะไรมา ไหลเหมือนตอนนั้นน่ะพ่อ ที่ไหลเยอะๆ อ่ะ
แม่งเป็นเมนส์
คืออะไรพ่อ แม่จะตายไหม คืออะไรอ่ะ
ไม่ตาย นี่แหละ ทำงานก่อน
ตั้งใจทำงานนะพ่อ
ถูกใจ ไลค์เลย